คลิปนี้นะครับ มาบ่นนิดนึง <coughs> การไม่ อ่านของคนไทยนะครับ ดูนะ เราไม่ทิ้งกันนะฮะก็บอกนี่ Shopee รับสมัครงานนะฮะ760 บาทต่อวันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดกดเข้าไปเนี่ยเขาบอกเลยนะว่าที่นวนครปทุมอมตะซิตี้ชลบุรี สมุทรปราการ ใครที่สนใจให้อ่านรายละเอียด รายละเอียดก็จะเป็นชายหญิงอายุอะไร แต่นี่คือสถานที่ถูกไหมฮะ แล้วคุณมาดูในคอมเมนต์ Facebook ครับ ปทุมอยู่แถวไหนคะ นวนครปทุม เขียนชัดเจน อุทัยธานีมีไหมคะ นครสวรรค์มีไหมคะ เพชรบูรณ์มีไหมคะ แถวบางบัวทองมีไหมคะ อำนาจเจริญมีไหมคะ โคราชมีไหมครับ โคราชด้วยค่ะ นครสวรรค์ค่ะ สนใจค่ะ อยู่แถวไหนคะ ไม่กดเข้ามาอ่านเลยนะครับ ภูเก็ตมีไหม พระประแดงมีไหม คนนี้อ่านหน่อย ใกล้ๆบ้านไม่มีเลย เสียดายมาก สมัครได้ที่ไหนคะ สาขาไหนบ้างคะ อุตรดิตถ์ อุบลครับ ให้เบอร์ด้วย ปัตตานีมีไหม เห็นอะไรไหมครับ นี่ยังถามเลย แล้วสมัครงานที่ไหนครับ ที่ไหนคะ อันนี้อายุ 52 ก็เป็นดีเทลนะครับ ว่ารับตั้งแต่ 18 ถึง 45 ทำไมไม่อ่านคอมเมนต์ ภูเก็ตล่ะ แถวสารคามมีไหม ที่ไหน อยากมีอ่ะคนนี้โอเคอ่าน ก็ไม่มี แถวลาดพร้าวมีไหมครับ ไม่ใช่อะไรนะ แต่แบบ สอบถาม โอเค คนนี้อ่านนะฮะ สอบถามด้วย ปราจีนบุรี ไปสมัครที่อมตะซิตี้ชลบุรี โอเค คนนี้อ่าน แล้วเปิดที่ไหน เชียงรายมีไหม โซนใต้มีรับบ้างไหม ไม่มีสาขาต่างจังหวัด เอาแล้วชลบุรีนี่กรุงเทพเหรอครับ 19 รับไหมคะ เขาบอก 18 ถึง 45 แถวนนท์มีไหม รับสมัครทำงานที่ไหน คนไทยครับ อารมณ์เหมือนขายของออนไลน์ อันนี้เห็นก็แบบ บางคนก็แม่ค้าก็ใส่ราคาแล้วไง ใส่ราคาเรียบร้อย แต่ก็ยังมีคอมเมนต์ถามนะฮะ ในรูปแต่อันนี้อ่ะ เข้าใจว่าต้องกดเข้ามาอ่าน นะครับ นี่เขาบอกค่าแรง 450 โปรเบี้ยขยันนะฮะ เงินกะดึกนะครับ แล้วก็ OT 84.37 บาทต่อชั่วโมง เฮ้ย สูงเหมือนกันนะครับ นี่เขาบอกชัดเจนเลยนะ สถานที่ทำงาน Shopee ซอยวัดบัวโรยในคลัง อยู่ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลบางนา 2 แต่ค่าแรงเต็มไม่มีหักใดๆผ่านบัญชีไทยพาณิชย์ นะครับ นี่เป็นรายวันเลยนะเนี่ยนะครับ เป็นแผนกแพ็ค นะครับ นี่ปทุมธานีก็บอกจะมีรับส่งอยู่ที่หน้าโลตัสนวนครกะเช้า ตี 4:30 กะดึก 4 โมงเย็นนะฮะ โอ้ชัดเจนมากนะครับ เบอร์โทรติดต่อ ชลบุรีนะครับ ชัดเจนนะฮะ โอ้สมุทรปราการนี่เยอะเลยนะครับหลายสาขามากนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้าอยากอ่านรายละเอียดอะไรนะฮะ หลายๆที่อย่างพวกเจ้าใหญ่ๆเนี่ยเขามีดีเทลชัดเจนนะครับ กดเข้าไปอ่านครับ แล้วคุณจะหมดคำถามเลย แล้วก็เอางานมาฝากนะครับ ถ้าใครอยากหางานนะฮะ ผมมีอ่านต่อด้วย หมดแล้วแค่นี้แหละนะครับ ก็เอางานมาฝากสำหรับ Shopee นะครับ จบคลิปแล้วแค่นี้แหละ สำหรับ oatonline หางานมาให้